Spotted my mark.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they
ไม่มีคูดบอกแม่
โอเค สวัสดีเจ้ามนุษย์ชาวเกม Rov ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาพบกันในตัวละครที่มีชื่อว่าน้อง Tel'Annas ซึ่งเป็น carry ที่ทุกคนอาจจะลืมมันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครหยิบน้องมาเล่นเลยนะครับนะ ซึ่งมันเป็นตัวละครที่เล่นยากใน patch ปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวล้วงฝ่ายตรงข้ามมันมีเยอะนะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็น Nakroth แบทแมนแล้วก็เจ้าจ๋อหรือเจ้าลิงนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาดูไอเทมของ น้อง Tel'Annas นะครับ แล้วก็พลังแฝงแล้วก็ rune นะครับ เดี๋ยวเราจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า เป็นตัวละครที่แบบ ไม่ค่อยจะแบบฮิตเท่าไหร่นะตัวนี้ต้องมีแท้งยืนให้ดีๆนะครับ โอเค มาดูในส่วนของไอเทมกันดีกว่านะครับ ชิ้นแรกเราจะออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับนะ แล้วก็ชิ้นที่สองเป็นเครสเซนตินะครับบวกพลังโจมตีหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ โอกาสติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เพิ่มความแรงของ cri อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นต่อไปนะครับบิสเบดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เร่งอัตรา critical นะครับ แล้วก็บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในความเร็วของการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีโอกาสติดคิติด cri เวทนะครับ เป็นดาบที่แบบ มีโอกาสทำให้ติดคริเวทขึ้นมานะครับ ที่หรือว่าคริสีม่วงนั่นเองนะเขาจะเรียกว่าคริเวทเนาะชิ้นต่อไปก็เป็น The Beat ก็คือดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น skill ติดตัวนะครับนะบวกพลังโจมตี หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็น The Morning Star อ่าเป็นไอเทมที่แพงที่สุดนะครับ ชิ้นนี้นะ บวกพลังโจมตี ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราคริอีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill ติดตัวนะครับ เจาะเกราะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นเฟเนทูธนะครับเฟนิทูธนะครับ เป็นดาบ สองร้อย นะครับอ่าเมื่อเลือดของฝ่ายตรงข้ามนะครับทำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ส่วนพลังแฝงนะครับอ่า Recovery นะครับ เป็น อ่ารีเลือดนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นอาชิมมี่นะครับเป็นพลังแฝงรวยนะครับส่วนรุ่นรูนสีแดงนะครับเราก็ใช้เป็นอ่าแรมเพจนะครับสิบเม็ดนะครับเป็นคริเนาะอัตรา critical นะครับผม ส่วนสีม่วงนะครับ Ascent River นะครับเป็นดูดเลือด หนึ่งจุดหก นะครับใช้ห้าเม็ดนะครับผม แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นอ่ารูนสีม่วงอีกชิ้นหนึ่งครับเป็นสปิริตนะครับบวกความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะอีกห้าชิ้นนะครับแล้วก็ Dragon Crown นะครับ เจาะเกราะนะครับนะอ่าง่ายๆเลยแค่นี้เองนะครับกับไอเทมนะครับใครอยากจะลองเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นน้อง Tel'Annas นะครับในการลง rank นะครับวันนี้ก็มาในสกิน Mythical F E E X วัน Silver นะครับมันเป็น skin ระดับ Mythical นะเป็น skin ที่มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ผมไม่ค่อยเอามาได้เล่นนะตัวนี้ซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะกับ สถานการณ์ปัจจุบันเนาะ <laughs> คือตัวล้วงเยอะครับปัจจุบันนะแล้วก็ตัวน้องเป็นตัวขาตายนะครับส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยหยิบมาแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับชิ้นแรกครับ อ่าเราเจอกับน้องยอนนะครับโอ้โหแต่ยอน late game ก็แรงเหมือนกันนะครับแต่เราจะได้เปรียบระยะนะครับผม อ๋อค่ะถอยมันเพื่อนไถมันเออโอ้โหไถผิด <laughs> ก็คือเขาคงมั่นใจแหละเขามี flicker ไงเอออย่างน้อยเราก็ได้ flicker ครับ โอเคเดี๋ยวเก็บนกเล็กครับโอ้โหดูขี้เราห้าร้อยห้าร้อย โอ้โห ลาดต่อหน้าต่อตาเลยบักย้อนบักย้อนเฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวเก็บหมอเก็บ creep เก็บอะไรไปก่อนนะครับช่วงต้นเกิมก็ไม่มีอะไรมากอ่ะได้รองเท้าตีเร็วแล้วครับผม
ลึกเก นตาตา
โอ้โหมันรู้ได้ไงว่าอยู่ในนี้วะ แบทแมนหายตัวแล้วครับ เดี๋ยวลบก่อนครับ มาดิ โอ้โหโอ้ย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 หกร้อย อุ้ยฟิกครับเราต้องฟิกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้ ติด ติดไอ้ ติดอะไรวะเมื่อกี้วะติดไอ้ แบทแมนครับไอ้ skill หนึ่งแบทแมนนะครับนะ skill หนึ่ง skill สองไม่แน่ใจก็ skill สองครับนะชิ้นแรกก็ออกเป็นอ่าบิสเบดนะครับเป็นดาบสายฟ้านะครับก็คือเร่งอัตรา critical แล้วบวกอัตราที่ติดคริเวทด้วยครับ ไถมาเพื่อนเออไถสองสวยมากเออเออเออเราซอยแล้วเราซอยยิกแล้วเพื่อนโอ้ item item ชิ้นแรกตีไวดูดิจิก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 เลย <laughs> นี่ไงล่ะ ก็
สวยงาม
ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับโอ้ยมาแล้วเพื่อน โอ้โหเจ็ดร้อยสิบครับแหมคีเวทมันแรงจังวะอิลูเมียเนี่ยขนาด nerf แล้วเนี่ยโอ้โห ถ้ามันไม่ nerf แบบโอ้โหมันคงจะโหดกว่านี้เยอะนะครับ อ่ะโอเคครับก็เก็บไปครับ นกเมื่อกี้คงจะไม่โดนลัดแล้วแหละเออ <laughs> ถ้าโดนลัดก็เกินไปแล้วแหละมันยอนไม่อยู่แล้วนะ อ่ะ อย่าขอสักตัวหนึ่งเพื่อนเอ้ยได้ตั้งห้าสิบเก้าบาทครับผม ถอยเพื่อน มันสามตัวนั่นน่ะโอ้เกือบตาย <laughs> ห้าวจังละแบทแมนไอ้ซูเปอร์แมน โอ้โห เด้งดึงครับเด้งดึง โอ้โหมันมาในป้อมเลยเจ็ดร้อยครับ โอ้โหนกเราไปบินเรียบร้อยครับบินสามตัวเรียบร้อย <laughs> โอ้นกไปบินอย่างนั้นได้ยังไงเราเขามี ulti นะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามเขามี อ่าตัวฮิวเลือดนะครับก็คือแบบ เวลาแบบเฮเลนนะครับคือถ้ามันมี ulti นะแบบเลือดฝ่ายตรงข้ามจะไม่ลดเลยอะ คือยิงยังไงมันก็ไม่ตายง่ายๆครับนะ ต้องออกตัดเลือดนะครับ ต้องออกตัดเลือดสู้ครับถึงจะสู้ได้ครับ เออไถสองครับเออนั่นแหละ ยิงครับรัวๆครับสบายๆเลยครับโอ้โหได้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสองตัวนะครับก็ ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับสี่สามร้อยกว่าบาทนะครับแหมแค่นี้ก็ของนำแล้วผม มาดิเพื่อน ยิงห่างๆแบบห่วงๆครับ อ่าได้ป้อมไปที่เรียบร้อยครับผม ก็ข้างบนป้อมเราก็ยับเยินเหมือนกันนะ <laughs> โอ้คือ อุตส่าห์ได้ป้อมเขาอะป้อมบนก็เสียอีกโอ้โหไม่น่าเลยครับขนาดป่าไม่ค่อยมาแก๊งเรานะครับผม อ่ะ เราก็เก็บคลิปไปก่อนครับช่วงต้นเกมคือเราสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วก็ late game เผลอๆก็สู้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีตัวล้วงไงแบทแมนไง ต้องยืนดีๆก็ระวังดีๆด้วยครับผม โอเค โอ้ข้างบนเรียบร้อยครับตายสี่ตัว <laughs> แจกยับเยินครับโอ้โห สกอร์หกสิบสามครับโอ้ถ้าเราตายไปด้วยอีกคนหนึ่งก็เรียบร้อยครับผมไม่ต้องอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วเกมนี้ <laughs> โอ้ อะ ก็เคลียร์คลิปล่างก่อนครับเพราะว่าป้อมกลางแตกป้อมบนแตกอ่ะเออเออฟรีอยู่ครับฟรีอยู่เอ้ยติดขี้สองดอกครับ พันสองพันสามพันสองพันสามครับ โอ้โหมันมาหมดแล้วเพื่อน มาช่วยด้วยช่วยด้วยมันมาแล้ว เอื้อโอ้แบทแมนมาอีกโอ้โหช่วยด้วย อ่านี่ครับเรามี flicker ไม่กลัวครับดูมันเข้ามาในป้อมเลย้ไม่สนใจไม่กลัวด้วย
มาซอย เยอะนี้โอ ย
<laughs> ยิงครับนี่โอ้โหล้ำว่ะล้ำเหรอล้ำเหรอนี่ฟิกฟิกยิงฟรีครับ โอเคครับก็นกตายอีกแล้วครับผม
ตามันบินบ่เป็นว่าแม่น
<laughs> นกนี่คือจะแบบ คือจะไม่ไม่ คือจะไม่ตายบ้างได้ไหมนกโอ้โหเข้าทุกไฟตายทุกไฟเลยเพื่อน โอ้ยเกือบตายครับเรา ก็ป้อมตอนนี้ยับเยินไปอย่างมากเลยครับ <laughs> จะไหวไหมนะเกมนี้โอ้โห สกอร์อยู่ที่แปดสิบห้าเลยนะครับโอ้โหครึ่งต่อครึ่งนะเก้าแล้วเก้าแล้ว
เพื่อนดี
เออ เราได้ item ดูดเลือดแล้วครับ save กันตายแล้วครับเป็น The Beast นะครับชิ้นต่อไปแล้วก็ออกเป็น The Morning Star เป็น item ที่แพงที่สุดในเกมแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากันป้อมไปก่อนครับ เล่นใจเย็นๆครับนะ carry ครับไม่ต้องรีบร้อนเหมือนเขานะครับเพราะว่าตัวเราแบบ ต้องรักษาระยะแล้วก็รักษาตัวดีๆให้หนีจากอ่าแบทแมนได้ได้มาแล้วครับลูกตาขึ้นแล้ว
ต่างมีคนกันตายเด้อกู
โอ้โหตาย นี่ไงนี่ไงเราดูดเลือดครับไม่ตายฉันไม่ตายครับเออสุดยอด โอ้โห ตายเฉยเลยโอ้ ก็ มันติดสัญลักษณ์นะครับก็เลยถึงตายนะครับนะ อ่ะแอลเลนแอลเลนลำใหญ่เลยปรับมาใหม่โอ้โอ้โอ้หนีก่อนเออเออลิกเตอร์วิ่งลิกเตอร์วิ่งเดี๋ยวเรายิงเองเออมันไม่สนใจเราด้วย <laughs> โอเคครับก็ได้มาตัวหนึ่งครับมันจะเอาลิกเตอร์ให้ได้ครับนะโอ้โหซุปถอยเพื่อนอุ้ย แหมยอนยิงดักเฉยเลยเป็นไงคีเราตอนนี้อยู่ที่พันแปดนะครับนะดอกละพันแปดนะครับผม ยิงประมาณสี่สี่นัดก็น่าจะตายเลยครับถ้าโดนนะถ้าติดคีทุกดอกนะตายแน่ โอ้โหป้อมพังหมดแล้วเพื่อนโอ้ยพากันตายกันหมดเลยครับ ยิงแต่นกเราเนี่ยซาต้าเนี่ย โอ้โหพันสอง จากเจ็ดร้อยตัวนี้มาพันสองแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา ขึ้น The Morning Star ได้เดี๋ยวเราก็สบายแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ยอนก็ ฆ่าไปสี่ตัวนะครับแล้วก็ตายไปสามเนาะ ตายอีกแล้วตายสี่ตัวแล้ว เออหมดตี้ครับสุดยอดแบทแมนมาหลบครับฟิกโยกนี่ไงเราฟิกโยกฟิกโยก ตายสี่ตัวจบบ้านเพื่อนจบบ้านมาออกกลางดีกว่าจบบ้านจบบ้านเออจบได้เพื่อนนั่นแหละครับท่านยื้อ late game เราสู้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าซุปมันโหดนะครับไอ้แบทแมนมันโหดนะครับ late game นะ แล้วตัวเราก็เป็นตัวที่แบบบางแสนบางด้วยเนาะเฮ้ย legendary ครับตอนนี้สกอร์เรามาอยู่ที่เจ็ดศูนย์สามนะครับ the แบกครับ the แบกเออ <laughs> ดีไม่วิ่งไปตายกับพวกนะถ้าวิ่งไปตายกับพวกเรียบร้อยครับไม่ต้องชนะแล้วเกมนี้โอเคครับก็ กับน้อง Tel'Annas ครับโอ้โหเล่นลำบากมากครับนะ คือถ้าเราไม่ยืนดีๆไม่ save ตัวเองนะครับแพ้แน่นอนนะ ก็ เป็น skin อ่าระดับ mythical นะครับก็แบบ มันเก่าแล้วอะแต่ก็ถือว่าสวยไหมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมได้มาในราคาที่ไม่ค่อยแพงครับประมาณพันนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่คอนสิบสี่ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้น อ่าคอนห้าสิบดาวให้ได้นะซีซั่นนี้ นี่ไงครับ เอ็ม วี พี ไป ดู เอฟเฟกต์ครับ เอ็ม วี พี ก็ต้องขึ้นอย่างเงี้ยนี่ไงบินโชว์ไปช็อตหนึ่งครับ โอเคครับมากับ the gang นะ ถามว่าสวยไหมก็ เฉยๆแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> skin ระดับ mythical มันต้องแบบหวือหวากว่านี้แล้วนะ ตอนนี้แบบไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่า skin ใหม่ๆมันมาเยอะมากครับช่วงนี้ ก็ มีประมาณนี้กันแล้วกันนะครับใครอยากเอา item ไปปรับใช้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี